สวัสดีครับผมพบกับผมครับหมอบอยเคลียร์ชัดฮะวันนี้เราก็จะมาครับเช็คดวงชะตากันนะครับเป็น คิวของคนราศีกุมนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมประจำเดือนมิถุนายน 2565 ครับว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างครับติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับ แบบไม่ต้องให้มันเสียเวลาครับจัดหนักจัดเต็มกันเลยครับ คนราศีกุมนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมครับในเดือนนี้นะคือเดือนมิถุนายนครับต้องบอกว่าครับดวงดาวนะคือดาวประจำตัวของคนราศี กุมเนี่ยครับคือดาวราหูนะหรือเลข8นะครับไทยเนี่ยครับโคจรครับเข้าในเรือนสหชะนะครับ ได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเทวีโชคครับวงบอกครับว่าดวงดาวเพิ่งย้ายที่ผ่านมาเนอะก็ประมาณเกือบ2เดือนทิศทางดวงชะตาดาววาสนาอยู่ในมุมที่ดีนะสหชะคือเกณฑ์การเดินทางการติดต่อสื่อสารไงช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าก็ยังเป็นผลบวกกับคนราศี กุมนะในเรื่องของดวงดาวและก็จังหวะโอกาส นะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับจะมีการเดินทางบ่อยนะครับจะเจอคนหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เข้ามาชักนำชักจูงนะฮะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะครับหลังวันที่ 26 ไปก็เพราะว่าครับดาวเจ้าเรือนสาชาคือดาวพระอังคารครับจะโคจรเข้าในเรือนตัวเองนะฮะได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีครับร่วมกับดาวพระราหูนะครับเป็นคู่ธาตุลมไงก็ส่งผลแน่นอนครับในเรื่องของ สิ่งดีๆนะครับเป็นธาตุเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนที่เป็นคนคุยภาษาเดียวกันนะครับผมเคมีตรงกันนะฮะช่วยเหลือเกื้อกูลชี้ช่องทางหาโอกาสหรือไปเดินทางนะครับไปเจอในสิ่งที่ตัวเองชอบและรู้สึกโอเค นะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้าง ประโยชน์สร้างรายได้ให้กับคนราศีกุมนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับทิศทางดวงก็เรียกได้ว่าไปในทิศทางที่ดี นะครับสำหรับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์สินของคนราศีกุมครับ ดาวการเงินของคนราศีกุมนะฮะก็คือดาวพระพฤหัสบดีครับยังโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี นะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะยังส่งผลดีนะครับ ถ้าดูแบบรายปีแต่ถ้าเกิดเจาะเป็นรายเดือนก็ต้องมาดูดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ของคนราศีกุมในช่วงเดือน มิถุนายนนี้ครับแน่นอนครับช่วงแรกๆจังหวะอาจจะสะดุดติดขัดบ้างนะครับมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะฮะแต่พอหลังกลางเดือนไปนะครับวันที่19มิถุนายนครับดาวศุกร์ครับคือดาวตัวแทนขุนคลังหรือการเงินนะ โคจรได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีครับแปลว่าการเงินของคนจะเริ่มฟูจะเริ่มอู้ฟู่นะครับมีเงินใช้เข้ามาไม่ขาดมือเพราะตำแหน่งการเงินรายเดือนถือว่าโดดเด่นมากๆในช่วง เดือนมิถุนายนแต่ว่าต้องเป็นกลางเดือนไปนะ <laughs> ต้นเดือน ต้นเดือนช่วงแรก weekend แรกอ่ะ week แรกก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย นะครับผมอาจจะมีติดสะดุดบ้างนะครับแนะนำครับไปเสริมดวงนะหาโอกาสไหว้ พระแม่อุมาเทวีนะครับนี่ที่วัดแขกนะช่วงนี้เปิดแล้วนะครับก็ไปเสริมดวงเสริมความปังเสริมเสน่ห์แล้วก็เสริมการเงินด้วยนะครับก็ เป็นโอกาสที่จะควรไป นะครับเพราะดาวศุกร์ครับเป็นดาวแห่ง เรียกว่าสวยงามไงแล้วก็เป็นดาวแห่งเทพที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับผมเอาละครับสำหรับเรื่องโชคลาภก็มีเข้ามานะ คนราศีกุมนะฮะในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับจับฉลากชิงทุนลุ้นรางวัลโอกาสต่างๆนะครับใครชอบวัดใจวัดดวงก็มีนะแต่ว่าพอประมาณนะครับเพราะดวงดาวของคนราศีกุมในช่วงต้นเดือนไปก็มีให้ลุ้นนะครับแต่ว่าหลัง กลางเดือนมิถุนายนไปเนี่ยครับ เรื่องของโชคลาภก็มีให้เห็นนะครับมาก ในระดับหนึ่งนะครับเพราะพูดง่ายๆว่าก็มีเข้ามาครับแบบ ให้ลุ้นให้สนุกสนุกได้นะครับในช่วงเดือนนี้นะสำหรับเรื่องการงานคนราศีกุมครับดวงในเดือนนี้นะครับดาวการงานครับยังโคจรโดดเด่นเป็นพิเศษนะอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าเงินที่ได้มาก็เอาไปต่อยอดในการลงทุนนะครับในการขยับขยายใครคิดจะเปิดร้าน เปิดกิจการค้าขายดวงช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องเอาทรัพย์ทำให้เกิดการงอกเงยการเก็งกำไรการลงทุนเกิดขึ้นนะครับทิศทางดวงชะตาถือว่าดีนะโดยเฉพาะหลังวันที่26นะครับมิถุนายนครับใครที่มองว่าจะเอาเงินไปเพิ่มหรือขยับเปิดสาขาใหม่ ขยับทำทีมงานใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่จะล้อนโปรเจกต์เอามาขายเนี่ยในช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้นะครับเพราะมีดวงเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นในช่วงจังหวะนี้ครับสำหรับเรื่องความรักของคนราศีกุมครับในเดือนช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าดาวความรักคือดาวเจ้าเรือนปัตตานีครับดาวพระอาทิตย์ครับโคจรเข้าในเรือนปุตตะครับในวันที่15มิถุนายนเรียกได้ว่าคนโสดครับดวงมีเกณฑ์จะมีข่าวดีจะเจอคนรักใหม่จะเริ่มรักเกิดขึ้นรักดีๆนะครับใครที่ล้างลาไปนานนะเป็นโสดมานานนะครับก็เตรียมตัวสละโสดได้เลยส่วนคนมีคู่มีคนรักก็ต้องระมัดระวังครับดวงเขาบอกว่าดาวปัตตนิไปอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะคือจะมีเด็กมาแอบมากิ๊กมากักมาแอบแซบก็ต้องดูดีๆนะไม่งั้นจะวุ่นวายแน่ๆในเรื่องของปัญหาครอบครัวนะครับผมเอาละครับก็ครบแล้วนะฮะกับคำทำนายการพยากรณ์นะในเดือนมิถุนายนนี้ของคนราศีกุมนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าครับพบกันใหม่สวัสดีครับ